สวัสดีค่ะค่ะ วันนี้จะพามาเล่าเรื่องถึงจดหมายจากพระคลังข้างที่ของกษัตริย์สยามหรือสมเด็จพระนารายณ์ถึงรัฐบาลสูงสุดในปัตตาเวีย เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมกราคมคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม และจดหมายตอบกลับจากปัตตาเวีย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม ความสัมพันธ์ทางการเมืองระหว่างสยามกับสาธารณรัฐดัชเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อย เมื่อคณะทูตชาวดัตช์คณะแรกมาเยือนราชสำนักอยุธยาและก่อตั้งศูนย์การค้าแห่งแรกของชาวดัชในราชอาณาจักร ในขณะเดียวกันก็ได้ส่งคณะทูตสยามชุดแรกไปยังกรุงเฮกและยุโรป การเข้ามาของชาวดัชในสยามนั้นเริ่มต้นมาจากความสำคัญในการขยายเส้นทางการค้ามายังเอเชียตะวันออก ซึ่งในระหว่างนั้นคณะทูตชาวดัตช์ก็หวังที่จะใช้ประโยชน์จากการเชื่อมโยงทางการค้าระหว่างสยามและจีน โดยอาศัยความสัมพันธ์ทางเมืองขึ้นของอยุธยากับราชสำนักแมนจู อย่างไรก็ตาม ไม่นานก็พบว่าสินค้าของสยาม โดยเฉพาะหนังสัตว์และไม้ฝางสามารถนำมาใช้แลกเปลี่ยนกับเงินญี่ปุ่นและทองแดงได้ และอีกอย่างคณะทูตเหล่านี้ก็ต้องการซื้อผ้าไหมจีนและสิ่งทอของอินเดียด้วย ตั้งแต่เริ่มตั้งการค้าขายพวกเขาพยายามขอสิทธิพิเศษในการซื้อและส่งออกสินค้าไทยเหล่านี้ โดยทักท้วงต่อเจ้าหน้าที่สยามในฐานะคู่ค้าที่ควรจะได้รับ คู่ค้าทางการทูต พันธมิตรทางการเมือง และรูปแบบการค้าของชาวดัตช์ซึ่งรวมถึงการได้รับสิทธิผูกขาดแต่เพียงผู้เดียว เรื่องนี้เป็นเหตุทำให้นำไปสู่ความขัดแย้งทางการค้าระหว่างคณะทูตกับเจ้าหน้าที่อยู่บ่อยครั้ง ในบริบทของประวัติศาสตร์สมัยใหม่ นี่อาจเรียกได้ว่าเป็นการปะทะกันระหว่างสองอำนาจผูกขาด การที่สยามเข้าควบคุมการค้าของต่างประเทศผ่านการจัดรูปแบบทางการค้าโดยการสร้างกลไกราชการที่ครอบคลุมถึงทุกส่วนของพื้นที่ โดยมีกรมพระคลังเป็นผู้จัดการ ซึ่งเป็นกรมที่จัดการเกี่ยวกับความสัมพันธ์ภายนอก และกิจการการค้าทางทะเล ซึ่งรับผิดชอบการค้าต่างประเทศ การต่างประเทศ และกฎระเบียบของชุมชนการค้าต่างประเทศ มีออกยา พระโขงเป็นหัวหน้ากรม ซึ่งมักเรียกว่าออกยา เบอร์เกอร์ ลัง ในบันทึกของชาวดัตช์กล่าวว่ามีหน้าที่รับผิดชอบในการแลกเปลี่ยนจดหมายของรัฐและของกำนันกับบาตาเวียในนามของกษัตริย์และพระองค์เอง ในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด มีการติดต่อทางการค้าอย่างต่อเนื่องระหว่างทั้งสองฝ่าย แต่ถึงอย่างไรการครอบงำทางการค้าก็เป็นปัญหาที่สืบเนื่องมาอย่างยาวนาน ซึ่งทั้งคณะทูตและเจ้าหน้าที่พระคลังต่างพยายามที่จะสร้างความได้เปรียบทางการค้าของตนซึ่งในสมัยสมเด็จพระนารายณ์นั้น พระองค์ได้ทรงสนใจการเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอกเป็นอย่างมาก และนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการค้า สงคราม และการทูตในประเทศที่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ แต่ถึงอย่างไรก็มีเหตุผลในแง่มุมส่วนตัวที่มากกว่าเช่นกัน เช่น การที่สมเด็จพระนารายณ์ทรงสนพระทัยในองค์ความรู้ของต่างประเทศ และวัฒนธรรมทางวัตถุภาพลักษณ์ของกษัตริย์ และอิทธิพลของชาวต่างชาติในราชสำนัก โดยเฉพาะชาวมัว ชาวจีน และชาวฝรั่งเศส เป็นภัยคุกคามต่อผลประโยชน์ที่ได้รับจากสิทธิพิเศษของชาวดัตช์ในรัชสมัยของพระนารายณ์ ความไม่ลงรอยกันระหว่างอำนาจทั้งสองเริ่มชัดเจนยิ่งขึ้น เนื่องจากคณะทูตพยายามใช้อิทธิพลทางการทูตและการเมืองขยายไปทั่วเอเชียและควบคุมการค้าทางทะเลของสยาม การแข่งขันทางการค้าที่ทวีความรุนแรงขึ้นเพื่อควบคุมการค้าในเอเชียตะวันออกนี้ส่งผลให้เรือของชาวดัตช์ได้ทำการปิดปากแม่น้ำเจ้าพระยาในที่สุด นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับการจ้องจับเรือสำเภาที่แล่นมายังสยามและยังรวมถึงเรือที่แล่นมาจากจีนและญี่ปุ่นด้วย ในที่สุดการปิดล้อมก็ยุติลงด้วยผลสรุปของสนธิสัญญาการค้าระหว่างราชสำนักสยามกับคณะทูตชาวดัตช์ในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ ปีเตอร์ เบอร์ บีเทอร์ ได้ทำสนธิสัญญาดัชและสยามฉบับแรก ได้กำหนดสิทธิพิเศษทางการค้าของคณะทูตที่เสนอข้อต่อรองเกี่ยวกับการคุ้มกันและสิทธิสภาพนอกอาณาเขตสำหรับการค้าในสยาม อย่างไรก็ตามข้อเสนอเหล่านี้สวนทางกับความเชื่อของชาวสยามที่ว่าดินแดนและผู้คนในสยามอยู่ภายใต้อำนาจของกษัตริย์ สิทธิพิเศษของชาวดัชนั้นในความเป็นจริงยังห่างไกลมาก และพวกเขาบ่นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิการค้าแต่เพียงผู้เดียวของชาวสยาม สิ่งนี้ส่งผลให้เกิดการขาดแคลนสินค้า มีการอ้างถึงการค้าที่ต้องเป็นไปตามข้อตกลงที่ควรจะได้รับภายใต้สนธิสัญญาปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ อย่างไรก็ตาม การเดินเรือของคณะทูตชาวดัตช์ยังมีอำนาจการควบคุมเส้นทางเดินเรือในหลายส่วนของเอเชีย จึงทำให้ราชสำนักสยามต้องพึ่งพาความร่วมมือของคณะทูตชาวดัตช์ในขณะเดียวกันพวกเขาก็เข้ามาควบคุมเส้นทางทะเลของสยามอีกด้วย ชี้ให้เห็นแล้วว่าชาวดัตช์มีการใช้อำนาจทางเรือที่เหนือกว่าของสยาม และสามารถบีบบังคับสัมปทานทางการค้าจากสมเด็จพระนารายณ์ได้สำเร็จพวกเขาและชาวยุโรปคนอื่นๆ ในสยามช่วงสมัยพระนารายณ์ได้บังคับใช้การควบคุมเหนือน่านน้ำเอเชีย ซึ่งท้าทายแนวคิดของชาวเอเชียที่มีอยู่เดิมเกี่ยวกับเสรีภาพในทะเลและการเดินเรือ นอกจากการให้สัมปทานเดินเรือที่ครอบคลุมบางพื้นที่ของสยามและสยามก็มักต้องพึ่งพาเรือของชาวต่างชาติเพื่อดำเนินการค้าขายและเดินทางไปยังดินแดนอื่นเนื้อหาในจดหมายวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบหก มีการกล่าวว่าชาวดัตช์ไม่เคยบอกชาวสยามเกี่ยวกับพื้นที่ในหมู่เกาะอินโดนีเซียที่อยู่ภายใต้อิทธิพลหรือการควบคุมโดยตรง เช่น มาตารัม ซิเรบน เจปารา จัมบี ปาเลมบัง และบันเตน ราชสำนักสยามยังกล่าวอีกด้วยว่าชาวดัตช์และพ่อค้าต่างชาติรายอื่นไม่มีสิทธิพิเศษในการซื้อขายสินค้าบางประเภท เช่น สิ่งทอ ฝิ่น และเครื่องเทศในพื้นที่เหล่านี้ ข้อยกเว้นเพียงแต่จำดี อีกสองเรื่องเล่าที่กล่าวถึงในจดหมายฉบับนี้ คือได้ย้ำถึงข้อพิพาทเกี่ยวกับความขัดแย้งของข้อเสนอของชาวดัชที่มีต่อสยาม ที่ถูกปฏิเสธเนื่องจากอยู่ระหว่างมาตราการเลือกปฏิบัติของทางการค้าที่จัดรูปแบบมา เพื่อควบคุมกิจกรรมทางทะเลของสยามและการสนับสนุนกิจการในต่างประเทศของเจ้าหน้าที่ ประการแรกคณะทูตบ่นเกี่ยวกับความเสียหายต่อการค้าสิ่งทอในซิเรพลซึ่งเกิดจากทูตคนหนึ่งของสมเด็จพระนารายณ์ขายผ้าจำนวนมากในขณะที่ปฏิบัติภารกิจในการจัดหาม้าชวา ราชสำนักสยามคุ้นเคยกับการใช้ม้าในการขนส่ง การสงคราม และพิธีการมานานแล้ว ราชสำนักสยามจึงเริ่มซื้อม้าเหล่านี้จากชวาในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์การซื้อม้าจากเกาะชวากลายเป็นประเด็นที่ทำให้ราชสำนักสยามต้องพึ่งพาคณะทูตชาวดัตช์อยู่ เพราะต้องการให้ชาวดัตช์อนุญาตให้เรือของพวกเขาเข้าถึงท่าเรือชวา ซึ่งพวกเขาสามารถจัดหาม้าและขนส่งมายังสยามได้ ประการที่สอง เมืองทางการค้าของคณะทูตในซิโลน ปัจจุบันคือศรีลังกา ได้ให้ความช่วยเหลือด้านสิ่งของต่างๆ และการเงินแก่ลูกเรือสำเภาหลวงของสมเด็จพระนารายณ์ซึ่งอับปางบนชายฝั่งเกาะลังการะหว่างการเดินทาง ค้าขายไปยังเปอร์เซีย หลังจากเกิดอุบัติเหตุ ชาวดัตช์บ่นว่าสินค้าของสยามที่ส่งไปเปอร์เซียเป็นอันตรายต่อการค้าของตัวเองเช่นเดียวกับกรณีการซื้อม้าชวา พวกเขาจึงขอให้ชาวสยามหาสินค้าทั้งหมดทางตะวันออกของพม่า เช่น สุราษฎร์ เปอร์เซีย เบงกอล มาสุลีปัตนัม และโมกะ เห็นได้ชัดว่าคณะทูตชาวดัตช์พยายามต่อสู้กับการแข่งขันจากผู้ค้าในเอเชีย รวมทั้งสยามด้วย ดังจะเห็นได้จากข้อเสนอที่ร่างขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า โดย อาเน ผู้อำนวยการฝ่ายการค้าได้เปิดเผยว่าคณะทูตมีการควบคุมมากน้อยเพียงใดต่อการขนส่งของสยามในพื้นที่ภายนอกในส่วนต่างๆ ของหมู่เกาะ ซึ่งอ้างว่าอยู่ภายใต้การควบคุมโดยตรงหรือโดยอ้อม ดังนั้น หัวหน้าสูงสุดหรือผู้อำนวยการการค้า จึงสั่งให้ดำเนินการอนุญาตให้กษัตริย์สยามเดินทางเข้าสู่เกาะลูซอนเหนือ กัมพูชา โคชินไชน่า ตังเกีย แคนตัน ญี่ปุ่น ปะหัง เรียว ยะโฮ มาลากา โคโรมันเดล เบงกอล สุราษฎร์ และเปอร์เซีย เรือของกษัตริย์ที่ไปชวาตะวันตกต้องเรียบที่ปัตตาเวีย และไม่ได้รับอนุญาตให้นำสิ่งทอไปขายที่นั่น สิ่งสำคัญ คือ ห้ามไม่ให้พวกเขาเดินทางออกจากเกาะฟอร์โมซา ของคอกซิงกา รวมถึง อินดาคิรี จัมบี และปาเลมบัง ซึ่งชาวดาชอ้างว่าพวกเขาเป็นคู่ค้ารายเดียวโดยอาศัยสนธิสัญญากับสถานที่เหล่านี้ การต่อต้านการเลือกปฏิบัติของชาวดัชที่แฝงตัวอยู่ในข้อเสนอในสนธิสัญญาทางการค้า ที่กรมพระคลังได้โต้แย้งสิทธิ์ของสยามในการเข้าสู่ภูมิภาคเหล่านี้ด้วยที่ถือว่าเป็นสิทธิ์ของตนเองที่ต้องได้รับ โดยยืนกรานว่าชาวดัตช์ไม่สามารถเลือกสินค้าที่เหมาะสมสำหรับตลาดสยามได้เนื่องจากความแตกต่างทางวัฒนธรรม เพื่อเป็นการตอบแทน ราชสำนักสยามยังได้พยายามกีดกันชาวดัตช์โดยอ้างว่ากังวลเรื่องความปลอดภัยจากการทำร้ายของชาวเมืองจากการค้าขายในดินแดนทางตอนใต้ได้แก่ ถลัง บางพลี และตะกั่วทุ่ง ก่อนหน้านี้ในคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ คณะทูตได้พยายามผูกขาดการผลิตดีบุกในคาบสมุทรมลายูโดยการลงนามในสนธิสัญญากับหัวหน้าของแหล่งผลิตดีบุกเหล่านี้ รวมทั้งภูเก็ตและบางพลี การค้าดีบุกในภูมิภาคนี้มีสร้างความตึงเครียดทำให้ชาวดัตช์ถูกบีบให้ต้องตอบโต้อย่างทันทีจากทุกฝ่าย ตั้งแต่ชนชั้นนำในท้องถิ่น ชาวมาลายู ชาวมัว ชาวจีน และต่อมาในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์ได้มีทั้งอังกฤษและฝรั่งเศส ซึ่งทุกคนต่างก็พยายามต่อต้านการผูกขาดของชาวดัตช์ จดหมายฉบับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบหก ให้ข้อมูลเชิงลึกที่ดีเกี่ยวกับความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่าง คณะทูตชาวดัตช์กับราชสำนักสยามในสมัยสมเด็จพระนารายณ์และคนอื่นๆ แม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะมีความขัดแย้งทางการค้าเป็นระยะ แต่คณะทูตชาวดัตช์ก็ยังคงเป็นคู่ค้าและคู่เจรจาทางการทูตของยุโรปที่อยู่ประจำในสยาม แม้ว่าชาวดัตช์จะหาทางจำกัดการค้าทางทะเลของสยามเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง แต่พวกเขาก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแนวคิดของสมเด็จพระนารายณ์ในการบริหารบ้านเมือง ขอบคุณที่รับชมช่องของเรานะคะ